เสร็จแล้วเรียบร้อย ขลุกขลิกตีนไก่ครับ สูตรบ้านๆ หอมน่ารับประทานมากไปครับไปซิมกัน สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอเมนูขลุกขลิกตีนไก่ครับผม เนี่ยตีนไก่เขาซื้อมาโลนึงครับผมพี่น้อง ไปไปเบิ่งเครื่องปรุงกันมีอย่างไร เครื่องปรุงเรามีครับ พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับพริกต้องเป็นพริกแห้งแล้วก็พริกสดนะครับผม แล้วก็ใบกะเพรากระเทียมหอมแดง ครับผมไปไปเบิ่งกันขั้นตอนแรกครับพริกแห้ง โขลกพอหยาบๆจังเลยครับ ไม่ต้องโขลกละเอียด นะครับโขลกประมาณนี้ครับ ตะไคร้ซอยบางกับข่าครับ ลงไปโขลกให้ละเอียดแล้วครับพี่น้อง โขลกละเอียดประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้ว กระเทียมหอมแดงครับลงไปเลย หลังจากหอมแดงกระเทียมลงไป ละเอียดประมาณนี้ครับ เสร็จแล้ว เติมพริกสด ลงไปอีกครับ
โขลกให้ละเอียดเลย
โขลกละเอียดให้ประมาณนี้ครับ เตรียมน้ำล้างโคกไว้ครับผม สูตรเด็ดเลย นำตีนไก่ลงหม้อนะครับ เครื่อง ที่เขาโขลกไว้เมื่อกี้ครับ ลงไปเลย ใบมะกรูดต้องใบมะกรูดซอยครับ คลุกคลิกให้เข้ากันครับ สูตรเด็ดครับน้ำล้างโคกลงไปเลยนี่ เดือดปุบๆแล้วพี่น้องมาปรุงเครื่องกันบ้าน ผงปรุงรสครับ เกลือครับ ปลาครับ หอยหนึ่ง ผงนัวครับ คนให้เข้ากันครับพี่น้อง
เข้ากันเลยคนเครื่องนะครับเริ่มหอมแล้วกลิ่นหอมแล้วอื้อหือ
เติมใบมะกรูดฉีกครับผมพี่น้องลงไปเลยเพิ่มกลิ่นหอมหน่อยหนึ่งอีก คนให้เข้าเครื่องครับผม
คนไปเรื่อยๆเข้าเครื่อง เครื่องมันจะได้เข้าเนื้อครับ หอมละเริ่มหอมละ
เติมน้ำครับ เติมน้ำลงไปเลย เติมให้ท่วมตีนไก่ครับ หลังจากเติมน้ำหยอดน้ำลงไปให้ท่วมตีนไก่นะครับเราก็ ปิดฝาหม้อลงไปเลยครับผม ส่วนไฟไฟกลางๆครับผม ผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีครับมามาเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่ สุดยอดเลย มาขั้นตอนสุดท้ายเข้ากันไก่น่าจะสุกเปื่อยอยู่แล้ว ใบกะเพราที่เขาเตรียมมาครับผม คนเข้าไปเลย ประมาณยี่สิบนาทีน้ำมันจะขลุกขลิกพอดีครับ มันจะบกลงพอดีไก่ก็จะเปื่อยยุ่ยพอดี คนให้เข้ากันนะครับใบกะเพราตบท้าย เจอเลยเพิ่มความหอม ความเผ็ด กลมกล่อมนะครับพี่น้อง สุดยอดเลย เสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องโอ้ ขลุกขลิกตีนไก่ครับผม โอ้ยกับแกล้มหรือกับข้าวก็ได้ ข้าวร้อนๆครับพี่น้องเสร็จแล้วเรียบร้อย ขลุกขลิกตีนไก่ครับ สูตรบ้านๆ หอมน่ารับประทานมากไปครับไปซิมกันซิมกันพี่น้องโอ้โหไป ลองเบิ้ง ซิมกันพี่น้อง ลองเบิ้ง อืม อืม ต้มเปื่อยก็นี่หัวแซ่บ ยอดครับกับอีกจักตีนฮ้อนๆเนี่ยอือหือ จิกจังหน่อยกัน อือหือ เปื่อยอยู่เลย อืมครับ สุดยอดครับผม